ขับรถนะ ทำไมเก่งเลย
นี่ตัดผมเท่ๆไง
ได้กี่คันแล้วครับ ได้รถกี่คันแล้วครับ
ได้หลายคันนะครับ อยู่ที่บ้านเต็มเลย
เก็บเก็บเป็นไหมหรือเอาไปรื้อ
เอาไปเล่น แล้วก็โยน จริง ตัดผมเท่ไง เท่นะ
คนรอคนรอ
ตาทำไมไม่เสียไป
คนรอคนรอ
อยู่ไม่นิ่งเลยอยู่เฉยๆสิตัดผมน่ะ
ตั้งแต่ที่ตัดให้มันนั่งอยู่
จะได้เสร็จเร็วๆ
ข้างล่าง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
กาโทรศัพท์มันลื่นอ่ะ
ตัดผมให้ยายให้ยายรู้ว่าเราตัดผมแล้ว
เออ
เอาแบบตรงสูงเหรอ
อยากรู้ว่าเขามันผมก็ไม่รู้เนาะ
ในช่างอะ เมื่อไรจะ ตัดเนาะช่างนี่
เปิดข้างแล้ว
ช่างมัวแต่ทำอะไรคะ
คนรอตัดยังไงก็รออยู่ดีอืม
หนูจะไม่อยู่แล้วนะคะ อ้ายยิ้ม
เดี๋ยวผมเข้าปากลูกอย่าเพิ่ง ผมยังไม่เท่ลูกเขาให้ทรงไหมล่ะ
อ๋อพี่จะตัดเปิดข้างเหรอ
แล้วเกือบ ตัดข้างหลังก่อน
มาไวมากเลย
อ่าเริ่มตัดแล้ว อืม
สูงไหม
หมดแรงแขนเลย
คนรอคนรอ
คนจักรจี้
อืม เก่งอยู่แล้ว
ไม่ดูตูนมั้ย
ลูกกระจกก็ไม่ร้องเราขอแค่จักรจี้เฉยๆ เปิดข้างมันเดียวผม ไม่รู้น้ำที่เลยนะ ไม่ทันแล้ว
มันดูอะไรวะนี่
เขากำลังตั้งใจตัดผมอยู่
อืม
เขาไม่ดู
อย่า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 
เดี๋ยวหมดเลยนะอยู่นิ่งครับอยู่นิ่งครับนู่นดูกระจกนั่นนะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้ลูกจะได้รอรอจะได้รอครับ
จะเต้นอีก
อยู่นิ่งเดี๋ยว
นิ่งไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ซื้อลูกโป่งให้นะจะเอาไหมรถอ่ะลูกโป่งด้วยเอาไหมถ้าอยากได้ต้องอยู่นิ่งครับ
เอา เอาสิครับเอาสิครับ
อืม งงว่าผมน้ำที่อะไร
มันตัดมา
ลูกเองที่ร้องไง หนูหล่อไหม หนูหล่อไหม อืมโอ้ตั้งใจมากเลย อืมยิ้มหวาน
อืม จัดไป
เออเออเดี๋ยวจะไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเสร็จจะพาไปซื้อโป่งตัดเสร็จพาซื้อโป่งโอเคไหม
นู่นชี้
ต้องอยู่นิ่ง
โอเคโอเค
ๆเอาลูกโป่งลอยไหมล่ะเอออยากได้ก็ อยู่นิ่ง ตัวลูกโป่ง เป็นนี่หมดเลย
<laughs> อ่าเขาเป็นลุงแล้วคนเก่งด้วย จะได้รถด้วยจะได้ลูกโป่งด้วยอู้ลูกโป่ง ลูกโป่งลอยบนฟ้าใช่ไหมครับ
ส่วนตัวเลย
<laughs>
อยู่นิ่งลูก
อยู่นิ่งครับเดี๋ยวลูกโป่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปพาพ่อมาซื้อลูกโป่ง
เดี๋ยวจะได้ลูกโป่งแล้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 วแหละ
เออจะเสร็จแล้ว
ได้ลูกโป่งแล้ว
ตัดมา อืม ให้ไปตัดร้านร้านเดิมดีกว่า
อยู่นิ่งลูก
ครับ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 
อุ้ย
ไม่ไม่
หล่ออ่ะ
ป้าให้มันอยู่เฉยๆดิ
อยู่นิ่งดูเดี๋ยวแม่พา
อุ้ยโคตรหล่ออ่ะก็
เดี๋ยวพ่อพาซื้อโป่ง ไม่ได้มันคือเขาไม่อยากไปได้
อยู่เฉยๆลูก
มือดิ
โอ้
อืมใครกันเนี่ย ใครกันเนี่ย
เออเดี๋ยวเพิ่งอย่าอย่าก้มสิ
เกิดมาเกย์ เป็นจอไหนวะ ใช่อ้วน อืม เอาขนมจีนกลับบ้านแล้วนะ
อืม